นี่น้องพ้อยครับแคมแมม มื่อนี้อยู่ใกล้บ้านเมื่อคืนก็อยู่งานอยู่ชุมแพครับ และก็มื่อนี้มางานอยู่บ้านไผ่นะฮะก่อนสิปิดวิกสามมือนะครับในการหยุดเพื่อเซตร่างกายของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหลังจากว่าเราเดินสายเง่ามากหยุดสามมือมืออื่นมือฮื้อนะฮะสิบเก้ายี่สิบสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับออกงานยี่สิบสองแล้วก็ไหลต่อเง่าหอดเดือนมิถุนายนครับซึ่งงานนี้ของเพื่อบันไทยของเราก็อีกเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญกับหมอลำใจเกินร้อยวิจิตรโปรโมชั่นในโอกาสมาฝากผลงานหลายครั้งหลายเทือนะครับมื่อนี้ก็มาตอกย้ำความคิดฮอดคิดถึงสถานที่มองนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีความผูกพันและก็คุ้นเคยกับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยก็ตามนะฮะมาอยู่คณะใดก็ได้มาล่ำมาหาพี่น้องเช่างานงิ้วบ้านไผ่จนได้มาตั้งวงของตัวเองนะครับเอาวงมา สมโภชงานงิ้วน่าจะเป็นเทือที่สี่ที่หาแล้วนะครับหยุดไปในช่วงโควิดนะฮะบ่ได้มาแต่ว่าบัดนี้กลับขึ้นมาครับนะครับโอกาสอันดีของวิจิตรโปรโมชั่นแล้วก็คณะกรรมการจัดงานงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาน่าจะเป็นเทือที่หานะครับได้มีโอกาสมาเอาวงตัวเองมาสมโภชงานงิ้วประจำปีในมื้อนี้นะครับผู้ใดอยากเห็นมาเจอกันก่อนช่วงนี้นะฮะสามทุ่มทำการแสดงเพื่อนอาจสิรับบอกว่าถือคือกัน คนนี้คนนี้น้องเพชรครับ ผู้ผู้อยู่ทั้งลุมนี่น้องพ่อยแคมแมม ไหนบอกว่าจะมาฟ้อน ไหนบอกว่าจะมาฟ้อนไม่เห็นฟ้อนเลยฟ้อนยังไงคะฟ้อนยังไง พี่น้องเลี้ยงซอยกันปีนี้ลูกน้องกันหลายก็เก่าเด้ครับ โควิดสองสามปีบ่ได้เห็นกันแต่ว่ามาเที่ยวนี้ใหญ่ก็เก่าหลายก็เก่าเวทีเขาก็ต้องขยายขึ้นเพราะว่าสมาชิกเขาหลายครับนักแสดงหางเครื่องลูกหลานกว่าสามร้อยกว่าคนนะครับพี่น้องเลี้ยงซอยกันแล้วก็ฝากสองชีวิตน้อยๆแม่น้ำแน่น้องเพชรน้องพลอยนะครับพี่น้องเลี้ยงซอยกันทั้งออนไลน์ครับเบิ่งทั้งไลฟ์สดนะฮะเบิ่งทั้ง YouTube นะครับพี่น้องให้กำลังใจนะซอยย่ายแล้วก็ซอยยาเลี้ยงนะครับพ่อกับแม่นี่ก็ไปล่ำเรื่อยๆไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโองและวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเดี๋ยวอาร์ตอัธชัยนะฮะจะไปอยู่ที่บูธบอสแคร์สีแดงนะครับกิจกรรมบอสแคร์วันนี้มีแชมพูโปรโมชั่นพิเศษแชมพูแก้ผมร่วงแล้วก็ ครีมอาบน้ำลีราสกินของแอนอรดีนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันของบอสแคร์นะครับสารสกัด